สวัสดีจ้าพบกับกินเที่ยวเพลินจ้าวันนี้แม่มาทำซุปมะเขือนะจ้าทุกคน อันนี้คือผักหอมที่เราหั่นไว้เตี้ยวนะคะ พริกที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้นะคะตำไว้แล้ว ก็คือมะเขือ เนี่ยค่ะที่แม่ต้มไว้กำลังจะได้ที่แล้วนะคะทุกคน มะเขือสุกแล้วนะคะทุกคน ก็ตักมาใส่นี่เลยค่ะ ตักมะเขือขึ้นนะคะ จะร้อนนะ มะเขือเราได้แล้วนะคะ สุกแล้ว ทีนี้เราก็มาเอาใส่ ครก ใส่ครกไปเลยจ้ะ ใส่ให้หมดนี่แหละ โอ้ย เนี่ยค่ะทุกคน แล้วเราก็ วันนี้คิดอยากกินซุปมะเขือ แต่ไม่มีข้าวเหนียวนะกินกับข้าวเจ้า ก็ตำให้มัน ละเอียดเข้าเนื้อ ครกหินมาจากอ่างศิลาเลยจ้ะที่รัก <laughs> ตำอะไรก็ละเอียดทุกอย่างเลย แม่เคยใช้ครก ธรรมดา ที่ไม่ใช่ครกหินแล้วตำอะไรก็ลำบากละเอียดยาก ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้ครกหิน ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาปรุง เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาปรุง ของแม่ปรุงไม่มีอะไรมากนะคะก็ ผงนัวจ้ะ ตามใจชอบเลย แซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยต่อมาเป็นน้ำปลาร้า ถ้ากลัวเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่ไปสักหน่อยก่อน แล้วค่อยชิมดูแม่ใส่ไปแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วแม่ก็จะเอา หอมที่แม่ หั่นไว้ มีผักชี มีต้นหอม แล้วก็ผักชีไปเรื่อยเพิ่มความหอมนิดนึง แม่ใส่หมดเลยค่ะเพราะว่าถ้าซุปมะเขือนี่ต้องใส่ผักเยอะๆนะสำหรับแม่ชอบ มากๆมันจะได้หอม ทำกินกันง่ายๆอยากกินตอนไหนก็กิน ทำกิน นี่เราก็มา ยอก แค่นี้ก็หอมมากเลยทุกคน นี่คือวิธีทำซุปมะเขือแบบง่ายๆไม่ต้องเรื่องมาก อันนี้แบบไม่ใส่ปลานะจ๊ะไม่ได้ใส่เนื้อปลา ของมีในตู้ก็ทำกินได้เลย บางคนก็ใส่เนื้อปลาแต่แม่ไม่ใส่นะคะ เสร็จ อร่อยอยู่ เอาปลาร้าใส่อีกนิดนึงดีกว่า เพิ่มความนัว แม่ขอใส่ปลาร้าเพิ่มนิดนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปตักใส่จานกันจ้ะ ตักใส่ถ้วยเนาะ ตักใส่จานดีกว่า เราก็มาตักใส่จานจ้ะ
อาหารมาแล้ว มากินเร็ว มากิน นั่นไง
ตักใส่จานเอา ซุปมะเขือธรรมดาง่ายๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะทุกคน พร้อมกินข้าวแล้วจ้ะ ไปไป กินข้าวกัน